นี่แหละ นั่งอยู่ฝั่งสาครับ ครับนั่งอยู่นี่ครับต้นนั้นไก่ป่าครับ เอฟ ซี นู่นไก่ป่าอยู่นี่ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งไก่ป่ากันนะครับมันสิมาหยังครับ สิมาสิดเบ็ดครับ มีไก่ป่าอยู่แถวนี้ผมแล่นเขาเอาไปกินนะครับ อันนี้ไก่ป่าตัวเมียครับ เอฟ ซี มันมัน มันมาหากินอยู่แถว ฝั่งสาผมนี่ครับ มันมันก็บ่ย้านผมหรอก เบิ่งพฤติกรรมนะครับมันจะจังได ครับอยู่ฝั่งสาผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับไก่ป่าตัวเมีย เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี ไก่ป่ามันเฮ็ดจังไดครับเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ครับ ผมคาดว่ามันคือสิ ฟักนะครับหลังจากมันฟักแล้วมันก็จะมาหาเคีย มันสิหนีจากรังมันนะครับ มันมาเองตามธรรมชาติของมัน ครับ ครับ แต่ผมสิเฮ็ดป้ายประกาศห้ามอยู่ไว้คนอันนี้ครับ มันหาเคียกินเนาะไก่ป่าโอ้นี่ครับไก่ป่าใน เอฟ ซี ครับนี่ รักษาตัวให้มันรอดเด้ออย่าให้คนมาเอาไปกินเด้อ แถวนี้ ขนาดไอ้แล่นก็เอาไปกินนะครับ เอฟ ซี ครับ แล่นเอาไปกินเซ้ย ครับไปแล้วไปแล้วไก่ป่าครับ ครับ ปลาที่ผม อยู่สาเนี่ยครับผมเอา ใส่เหือไว้หลายว่ามันสิเหลือ จากขี้ขโมยบ่ครับนี่ แถวนี้ขี้ขโมยหลายครับ ไก่ป่าก็รอดจากนายพรานนี่ก็ไข่ครับ แล่นตัวนึงเขามาขุดเอาอยู่ฝั่งสานี่ครับ เอฟ ซี เขามาขุดเอาเอาหมามาไล่ขุดเอาไป แต่ผมเสียดายผมผมเนี่ยพยายามอนุรักษ์ไว้ครับผมเคยจับมันไปปล่อยเคยออกให้ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ครับ มีหลายตัวครับอยู่นี่แต่ว่า ปรากฏว่าชาวบ้านเขาหัวมีเขาก็มาล่าเอาไปกินครับ ผมอุตส่าห์อนุรักษ์ไว้เขาแต่เขาเอาไปกิน อันนี้ไก่ป่ากันครับโมโหว่าจังได๋ครับผมก็ถ่ายคลิปลงไป เอฟ ซี เบิ่งครับ มันอยู่สาหน้าผมนะครับ เอฟ ซี ครับอยู่ฝั่งสาครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศครับอยู่ฝั่งสาครับ คู่สารอบๆครับ นี่ผมก็คู่ตั้งไว้นี่ครับนี่ ต้นไม้ครับ บรรยากาศใน เอฟ ซี อันนี้ก็ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ เอฟ ซี นี่ครับบรรยากาศ นี่นี่แหละครับเขามาขุดเอาแล่นอยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ห้อยเป็นธรรมเนี่ยขุดเอาเอาแล่นอยู่ครับ ขุดเอาขุดเอาแล่นไปตัวหนึ่งเนี่ยจะว่าผมเสียดายอยู่ครับ ขุดเอาอยู่อยู่ในโพรงนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ ชาวบ้านมียังเอาเบิดครับผมไปซื้อผมไปซื้อกิ่งกากับปอมมาปล่อยไปสองร้อยกว่าบาทครับประมาณห้าสิบกว่าตัวปล่อยไปแถวนี้แหละครับ เอฟ ซี ไปซื้อแง่มาปล่อยอีกครับ แง่ก็ซื้อมาปล่อยยังมาปล่อยผมอยากอนุรักษ์ไว้ธรรมชาติครับ อันนี้ไก่ป่าครับ เอฟ ซี บางที มันก็ยังครับผมมาอยู่มันก็อยู่มันอยู่นี่ครับ เอฟ ซี เห็นไหม นั่งอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ผมก็นั่งอยู่นี่ครับ เอฟ ซี นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่ฟังสาครับ ครับนั่งอยู่นี่ครับต้นนั้นไก่ป่าครับ เอฟ ซี นู่นไก่ป่าอยู่นี่ครับ เอฟ ซี เบิ้งครับเบิ้งไก่ป่ากันครับ ไก่ป่าครับเด็กไก่ป่าตัวตัวเมียครับ มันมาหา ลองพฤติกรรมจะไปเสนี่ครับผมอยู่นี่ครับผมก็นั่งอยู่นี่ไก่ป่ามาแล้วครับ เมื่อนี้กลางวันเงียบๆครับ ผมก็มาเล่นเลยครับมานั่งเงียบๆอยู่นี่ครับนี่ แต่ว่าโอ้ยรักษาตัวให้ดีเด้อมึงเด้อ ผมอยู่สิครับอยู่ธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี อยู่ในป่านะครับ เอฟ ซี เบิ่งครับนี่ บรรยากาศ อยู่นี่ครับนี่ไก่ป่าครับ เห็นไหมครับผมสีให้เบิ่งไก่ป่านั่นครับ ไก่ป่าเบิ่งกันครับ เอฟ ซี มันกำลังกินกินน้ำอยู่นะครับ ขยายกันนะ ไก่ป่ากำลังกินน้ำอยู่ ไปแล้วไปแล้ว มาหากินผมขาดมันฟักไข่ครับแถวนี้แหละ ฟักไข่แล้วก็มันมันมากินน้ำครับตอนนี้ ประมาณบ่ายครับช่วงบ่าย กำลังกินมะม่วงหิมพานต์ครับตอนนี้ กำลังจิกกินมะม่วงหิมพานต์ผมบ่กล้าขยับไปอย่ามันอย่ามันบินครับก็เลยผมก็อยู่นิ่งๆครับ ครับ กำลังเคลียร์กินอยู่ครับ แสดงฟักหั่งจากมาจากหั่งนี่ครับมา มากินน้ำแล้วมาเคลียร์กินอาหารครับ กินมะม่วงหิมพานต์ครับ อยู่ฝั่งสาผมครับนี่ไก่ป่าตัวเมีย ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับมันจะไปเสต่อ ผมบ่ผมบ่กล้าขยับไปหลายครับยืนบอกมันก็เซยครับมันก็บ่มันก็บ่เป็นหยังครับนี่ เหมือนกันนะครับเด้อ โดนๆมีโอกาสเห็นเทื่อหนึ่งครับ เพื่อน เอฟ ซี ได้ถ่ายจังหวะดีๆจังซี่ครับหายากครับ เบิ่งไก่ป่าตัวเมีย มันหลังจากมันผมคาดว่ามันคือสิมาฟักไข่แถวๆบริเวณนี้แหละครับฟักไข่แล้วมันเลยออกมาเคลียร์ มาหากินอาหารแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปรัง ครับ ผมอยากแต่คนมาล่ามันนั่นแหละครับ ผมเห็นอยู่มันมากับตัวผู้มันตัวผู้มีผู้อยู่ผู้หนึ่งครับ ไก่ป่าตัวเมียกำลังกิน มะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ครับ เอฟ ซี มันหล่นลงมา มะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ครับ กำลังกินมะม่วงหิมพานต์กับไก่ป่า ผมว่าสิมาตกเบ็ด เอาไปลาบแลงปลาพอดีมาพ้อไก่ป่าครับ เอฟ ซี โดยโดยบังเอิญ ไก่ป่าเดินมาโดยบังเอิญครับผม ผมก็เห็นมันนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง มันกำลังกินบักม่วงหิมพานต์ครับไก่ป่าตัวเมีย ผมมาฟังสาครับว่าจะมาตกปลาเอาไปลาบแลงครับ นี่ครับอยู่สานี่ครับ สายสังเกตผมเอาเหอะกล้องหลายหลายกันขี่กระมวยครับ เอฟ ซี ครับนี่ ผมเอาเหอะเอาเอาเหอะใหม่ลงหมดหลายนะครับ เต็มสาเลยเพราะว่ากันบ่ให้ อย่างน้อยก็ขี้มวยเอาไปก็มันต้องเหลือบ้างบ่เหลือมากก็ก็เหลือหน่อยครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้เบิ่งไก่ป่าเขาจะไปเสียต่อพฤติกรรมมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่มาแล้วครับมากินน้ำมากนี่ครับ มากินหมูหิมพานต์ครับ เอฟ ซี โอ้บินไปแล้วครับผมไปแล้ว บินไปแล้วไปเคลียร์อยู่พุ่น สิเห็นว่ามันไปใส่นำไก่ป่าครับ เอฟ ซี นำมันไก่ป่าครับเอฟซีไปใส่ต่อครับ เอฟ ซี ครับ อู้หนูพุ่นก็ไปแล้วไปแล้วครับ นี่สาเลยครับ ไก่ป่ายืนอยู่ครับนี่ จะไปใส่ต่อนำพระพระ ผมพา เอฟ ซี เอฟ ซี ยังนำตามไก่ป่ามันจะไปใส่ต่อครับไก่ป่าตัวเมีย ไปแล้วครับบินไปแล้วคุณ คุณไปแล้วครับคุณบินไปคุณครับ คุณปึ๊บลงคุณเข่าปลาไปเลยครับคุณ คุณครับบินไปเลยคุณเลยครับ ไปแล้วครับ เอฟ ซี บินไปแล้วครับ ครับก็พา เอฟ ซี ย่างเลาะน้ำเมืองไก่ป่าครับ เอฟ ซี ครับ